ดักมือใดก็ติดมือนั่น
หัวลิ
ติดทุกมือ ขายก็ขายบ่หมดเฮ้ยเฮ้ยปลาเลี้ยงไว้นั่นน่ะปลาเลี้ยงไว้ เฮ้ยถ้าตัวเมียตัวตัวผู้ปล่อยเลยนะ สาหลวงได้ไงเลี้ยงไว้เอาให้อาหารทุกวันทุกวันเนี่ยมาให้อาหารทุกวันอยู่เนี่ย หลวงได้ไง เนี่ยเนี่ยมาเอาอาหารมาให้ทุกวันทุกวันเลยนะเห็นไหม เออ มาเอาอาหารให้ทุกวันทุกวันเลยไปเห็นเลยเนี่ย ปล่อยนะปล่อยนะ ปลาช่อนนะปล่อยนะ ปลาเลี้ยงไว้ปลาเลี้ยงไว้ โอ้โห โอ้โห ดักมือใดก็ติดมือนั่น
หัวลิ
ติดทุกมือ ขายก็ขายบ่หมด โอ้โหดูดู
หัวหัว
โอ้โหติดทุกวันติดทุกวันขายไม่หมด สวัสดีครับ ดักกุ้งเหมือนเดิมนะครับดักกุ้งเหมือนเดิมเหยื่อสูตรนี้ ติดก็ติดทุกวันนะครับดักที่เดิมก็ติดทุกวัน ดักที่เดิมวันนี้ก็ติดทุกวันนะครับติดทุกวัน ก็เหยื่อสูตรเด็ดนะครับ เหยื่อสูตรดักกุ้งสูตรดับนอดับแนว นะครับหลังหนึ่งก็ประมาณนี้ นี่ในของแม่ยายก็ติดนะครับ นี่
มาเอาไปมา
สวัสดีครับสวัสดี เดือนแห่งความรักนะครับ
เอาละเริ่มไหลละ
เดือนนี้ก็ระมัดระวังกันหน่อยนะครับ
เริ่มไหล
ก็เดือนแห่งความรัก ของจะหายนะครับเมื่อวานนี้ก็มีมือมือหมุนนะครับที่ผมไปดักกุ้งหายแล้วก็ ไอ้อะไรนะ ไอ้แสลงแสลงตอกหายนะครับ มือหมุนเครื่องคูโบต้าหายเห็นเขาบ่นกันอยู่นะครับ ก็มาระมัดระวังเลยครับเดือนนี้เดือนอันตรายเดือนแห่งความรักนะครับ ครับแค่นี้ข่าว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 แห่งบ้านเรานะครับ
ไป
นี่นี่นี่ โอ้โหหลังนี้โอ้โห เฮ้ยเขาติด หลังนี้ติดเยอะ วันนี้ต้องไปไกลๆหน่อยวันนี้ขายไกลๆหน่อยเมื่อวานขายไม่หมดเลย ติดเยอะเมื่อวานนี้ติดวานนี้ก็ติดเยอะขายไม่หมด วิธี หากุ้งนะครับกลัวอย่างเดียวกลัวขายไม่หมดนะครับแต่จะให้ติดเยอะก็ ก็เยอะนะครับจะให้ติดเยอะๆก็เยอะนะครับเพราะว่ากลัวอย่างเดียวคือขายไม่หมดนะครับหากุ้งนะครับวันนี้ก็น่าจะได้สองโลอยู่ก็สองโลประมาณนี้กำลังดีนะครับ สองโล สองโลนี้กำลังขายดีนะครับสองโลถ้าเยอะกว่านี้ก็ขายลำบากหน่อยครับต้องไปไกลๆหน่อย เนี่ยใครก็ที่ดักกุ้งก็
เออ มะขามจากโลไอ้เจี๊ยบถาม
ถ้า
เออได้ไงค่ะ
ถ้าใครที่อยาก ดักกุ้งก็เดี๋ยวผมจะ ปักตะกร้าไว้ที่ด้านล่างเลยนะครับจิ้มดูเลยนะครับที่ดักกุ้งนะครับ
ไอ้เจี๊ยบมันถามว่ามะขามจากโลเอาไปให้มันนะ ไปสร้างเมื่อไหร่
บ่ได้สร้าง
ไม่ได้สร้าง อ่ะ
อืม
เราจะรู้ได้ไงว่าจากโลอะ
แล้วก็ทีนี้ก็มาคัดนะครับคัดกรอกใส่ถุงนะครับก็คัดประมาณนี้นะครับ น้ำเรากุ้งเราจะไม่มีน้ำนะครับจะไม่มีน้ำ จะไม่มีน้ำถ้ามีน้ำเดี๋ยวมันจะไม่สะอาดนะครับเหมือนจะ กุ้งไม่สดนะครับถ้ามีน้ำต้องให้สะเด็ดน้ำก่อนนะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับคัด
อ้าวหัวเอ้ยมันเผื่อยาย
ประมาณนี้
ไปไกล
โอ้ยกุ้ง
ก็สูตรเหยื่อ ดักกุ้งสูตร
อ้าวห่าง
นี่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 
ดับหนอดับแนว
ไปกินทางนู้นไปกินทางแม่นู้น
ที่ทำวิดีโอไว้นะครับก็ติดนะครับ สูตรนี้กลัวติดเยอะนะครับขายไม่หมดนะครับสูตรนี้ติดเยอะขายไม่หมดนะครับ เพราะว่า ถ้าจะให้ติดเยอะเท่าไหร่ก็ได้นะครับแต่แต่กลัวอย่างเดียวกลัวขายไม่หมดนะครับวันหนึ่งก็กุ้งมันจะขายได้แต่ตอนเช้านะครับถ้านานๆไปกุ้งจะตายนะครับคือขายไม่ทันนะครับ ขายไม่ทันนะครับกุ้ง
ไปไกลอยู่ไป
ถ้าตายแล้วถ้ากุ้งไม่สดแล้วก็ไม่มีคนซื้อแล้วนะครับก็ตอนเช้าก็ประมาณวันละสองโลกำลังพอดีนะครับ นี่ครับ
ทีนี้ไม่เคยทำได้ถึงสามสี่โลเลยนะพี่กายนี่สี่โลแล้ว
ไปทีนี้ไปกินไกลๆเลย
นี่ครับที่ดักก็เดี๋ยวผมจะ ปักตะกร้าไว้นะครับ ซื้อได้เลยนะครับเนี่ยไอ้สี่รูนี่ร้านที่ผม อ่าปักตะกร้านะครับจะเข้าดีนะครับเข้าดีเพราะว่าไอ้ตรงมันจะลึกนะครับตรงจะลึกนี่ครับตรง นี่ครับตรงตรงประมาณนี้ครับตรงตรงตัวนี้ เนี่ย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 ตรงตรงลึกครับตรงลึกเนี่ย ตรงตรงเข้ามันลึกนะครับแคบเลยครับเข้าลึกออกไม่ได้ นะครับร้านนี้ เหยื่อก็ใส่กระป๋องแบบนี้เลยนะครับจะบอกสูตรวิธีดักนะครับ ก็ขวดน้ำนะครับขวดน้ำ เนี่ย อันนี้ขวดละบาทเลย
ขวดละบาทห้าสิบ
ขวดละบาทห้าสิบนะขวดขวดเล็กๆนะครับน้ำดื่มนะครับจะมาเจาะรูนะครับ เจาะรู อย่ารู้นะไอ้ร้านนี้เหล็กเหล็กจะแข็งนะครับเหล็กเหล็กเหล็กตัวนี้จะไม่อ่อนนะครับเวลายกขึ้นมามันจะไม่อ่อนนะครับคือร้านนี้ก็ใช้ได้นะครับ ก็ได้นะครับผมร้านนี้ประจำนะครับซื้อร้านนี้ประจำนี่ครับขวดเวลาดักเราก็มัดมัดลอยไว้นะครับ ลอยน้ำไว้หรือตั้งตรงพื้นนี่ก็มันจะลอยอยู่บนน้ำมันจะ เวลาไป กู้มันจะเวลาไปยามมันจะเห็นนะครับเห็นขวดน้ำนะครับ ไม่โหไม่หลงไม่หายนะครับ <coughs> นี่ครับก็คาดอยู่ประมาณนี้ น้องซามัวก็ช่วยดีจังนะน้องซามัวเนี่ยเนี่ยช่วยดีจัง น้องซามัว น้องซามัวช่วยดีจังเลยนี่ครับ ก็วันนี้ดูท่าทางฝนจะตกวันเนี้ย มันจะตก ครับประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ นี่ครับ ก็ดักดักที่เดิมนะครับที่เดิม ดักที่เดิมนะครับกุ้งดักที่เดิมเพราะว่า
เพิ่มเติมคือเมามาทุกวัน
ไม่ใช่เอง
เอ่อสมัวมองหาพ่อทำไมลูก
อ่า ดักที่เดิมค่ะ
ดัก
แต่ว่าเพิ่มเติมคือเมามาทุกวัน
โอ้เมื่อวานนี้เมาแสดงว่าเมาวัน ดักที่เดิมนะครับกุ้งเวลามันจะมามากินมันจะมามาที่เดิมนะครับเพราะว่าอาหารมันจะ เอ่ออาหารมันจะเหี่ยอยู่ข้างในน้ำนะครับมันดื่มกินแล้วมันก็มานะครับ ดักกุ้งไม่ต้องย้ายที่นะครับดักที่เดิมเลยนะครับ
ดักที่เดิม
วิธีดักนะครับวิธีดัก
เพิ่มเติมคือเมามาทุกวัน
อันสระนี้โอ้ได้หลายร้อยโลแล้วสระนึง เยอะกว่าปลาอีกนะครับปลานี้ไปถึงร้อยโลนะแต่แต่กุ้งนี้ ที่ผมเอามาในสระนี้ วันละสองโลสองโล สองโลสามเดือนแล้วสองเดือนสามเดือนแล้วก็ประมาณร้อยกว่าโลสองร้อยโลแล้วครับกุ้งสระเนี่ย
อุตสาห้ามใช้โมกดักกุ้ง มันจะจิตแมว
สูตรดับหนอดับแนว สูตรช่างโมดหาอยู่หากินนะครับ
หัวลูก
สูตรนี้โอ้โห ได้ทุกวันดักทุกวันก็ได้ทุกวันกุ้งก็เข้าทุกวันไม่รู้ เข้าแล้วออกไม่ได้มันก็เข้าอยู่นั่นแหละกุ้งอ่ะ อย่าชาวมัวชาวมัวจะกิน
จากที่เดิมแต่เพิ่มเติมคือความเมาทุกวัน
นี่ภรรยา คนที่ผสมเหยื่อให้นะครับเนี่ยหน้าตาสวยๆอย่างเงี้ยนะครับ หน้าตาสวยๆอย่างเงี้ยนะกุ้งชอบเลยนะครับเพราะว่ากุ้งกุ้ง กุ้งก็ก็จะเข้ามาหามาเห็นคนสวยนะครับ <laughs> เนี่ยครับ หยอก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  เออ อันนี้คุณแม่ยายคัด ต้องใส่แว่นตากุ้งตัวใหญ่จังว่างั้นนะใส่แว่นตาขยาย
หมวยอย่ามายุ่งแม่
ครับก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็
ไปไกลๆไปลูกไป
มาคุยให้ฟังเฉยๆนะครับมาขี้โม้ให้ฟัง วันวันหนึ่งไม่ทำอะไรนะครับขี้โม้อย่างเดียวนะครับ
อะไรยี่สิบเก้าบาท
ย่างหมดแหละไปแกะหล่นมุดเนี่ยเนี่ยมันทำมาเป็นชุด
อุ้ย
ยี่สิบเก้าบาท
เอ้ยมีที่ดึงด้วยเหรอ
ยี่สิบเก้าบาทหลังละยี่สิบเก้าเปิดเบิ้งเออเปิดเปิดเปิดกลาง
สามสี่ห้า ไอ้นี่มันอะไรอ่ะ
อ่าช่วยกันอ่า
อ๋อมันมีที่โอ้มันมีเชือกมัดมาให้ด้วยมันคนละอันกันของหนู
น้าออนน้าออนช่วยกันช่วยกันมีมีมีที่ดึงด้วย
เปิดฝาเปิดฝาเปิด
โอ้คนละอันนี่หว่า
เออมีที่ดึงด้วย
จะได้สั่งไหม
อ่าโอ้เอาเอารุ่นใหม่รุ่นใหม่
มันคนละล้านกันก็ของเขา
มันมีที่ดึงแบบ
มันคนละล้านกันก็ของเขา
ดูดูมีมัดเชือกมัดด้วยอ่ะ
อืม
อ๋อ
คนละล้านกันก็ของเขา
หมันหมันมันหมันเนี่ยเนี่ยเออ ดู
เออ
ปาดันตะไคร้ขัด
โอ้ก็มี
อืมอันนี้คือกันบ่อันเนี้ย
มีมีที่ในร่วงออกมานี่
คือกันเนี่ยนะ
เดี๋ยวเอามาเนี่ยเอามีวงโอ้
ไง
เฮ้ยมันของมันเฮ็ดดีกว่าเก่านี่หว่า เออทำดีกว่าเก่า
ทำดีมีเชือกมีหูมีโอ้ของปลาหมึก
จากกันครบบ่
ครบหนึ่ง
อ๋อกลาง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 เบิ้งจากกันดิ
สี่ห้าอันนี้อันนี้อยู่ไหนเนี่ย
กลางเบิ้งกันเด้อซีรู้ไหม
เอ้า อ่ะคือบ่มีแล้วอันเนี้ย
เอออยู่กล่องนี้หลังๆมันลงมาแล้วนี่ เดี๋ยว
มีแค่สี่อันหนึ่ง
เออ หาอันนั้นเด้
สามสี่อันนี้มีห้าแต่
สองสี่ห้า
เออ
เชือกมันมีสี่อัน
หาอันนั่นเด้
ของ ของอันนี้
เออบ่เป็นไรดอกเออบ่เป็นไรดอกเสียกหาไหม
มันคนละล้านกันเหรอวะ โอ้นั่นเดียว
นี่นี่เด้อันนึงเกินอ๋อนี่หาอันเนาะ
ที่นี่ก็จ่ายเข้าไปซะแล้วก็
เออเออ
สองสามสี่ห้าครบแล้ว
ผมลองเออลองกลางกันเบิ่งดิเอาหน้าอ่อนกลางดิหน้าอ่อนเอาหมันหมัน
เป็นนั่นไปไหนวะเชือกก็คือบุค
เออเดี๋ยวกลางกันบ่เป็นไรเดี๋ยวเสียก
โอ้มันมีอันนี้มาให้ของร้านเนี่ยคนละอันกันคนละร้านเหรอ
เออสี่รูสี่รู สี่รูดูดิมันมันเหมือนเหมือน โอ้แข็งดีจังวะ
แข็งเนี่ย
เออเหล็กแข็งอันนี้เหล็กแข็งดีจัง
แข็งดีจัง
โอ้เหล็กไงเนี่ยเหล็กไงก็ที่ว่านั่นน่ะเออร้านนี้ก็ทาดี
เอออันรูข้าวน้อยๆดีจังเลย
เออ อันนี้เขาน้อยดีจังเออเขาทาดี
บ่ต้องไปซ่อมเลยอันนี้เขาก็ให้เอามัดอันนี้ดึงอยู่เลย
เออเขาทาดีกันนะ เออมีที่มัดดึงพร้อมอย่า
โอ้ร้านนี้ดีป่ะ ที่มาบ่เคยมีสักทีอันเนี้ย
เมดบัดนี้มีตัวใดเมดตัวนั้นแถมอะไรมีที่ใส่หัวอาหารพร้อมเนี่ย มีบ่บ่มี
เออว่ะ
บ่มีหาใส่ใส่อันนี้อันนี้อันนี้มัดมัด
อ๋อ เอออันนี้อันนี้ตรงมันใหญ่พร้อมโอ้เขาทาดีว่าร้านนี่ไหม
เอาเอากุ้ง
อันนี้มีอันนี้ด้วย
จำร้านไว้จำร้านไว้
ร้านนี้ดีว่ะดีกว่าทุกร้านแน่ๆมันมีอันนี้ด้วย
อืม ยี่สิบเก้าบาทยี่สิบเก้าบาท เออยี่สิบเก้าบาทโอ้
สามสิบบาทมีทอนกัน
<laughs>
ได้แล้ว